<coughs> อ่ะอาย นอนได้แล้ว นอนได้แล้วไอเด็ก วันนี้เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยค่ะ ไม่เหนื่อยเลย เวอร์มาก เวอร์มากสวยอะไร ตาบวมมากเลยอะ ตาบวมอะ วันนี้ทำอะไรมาบ้างวันนี้ก็กินข้าวค่ะวันนี้กินข้าว กินข้าวเช้า กินข้าวเที่ยงที่แบบเกือบเย็นแล้ว แล้วก็ ใช่ วันนี้กินข้าวแค่สองมื้อ เพราะว่าตอนเย็นไม่ค่อยหิวก็เลยกินแค่โรตีสายไหม ไม่ได้ใส่หมวกค่ะ เราใส่ เราใส่ ผ้าปิดตา ผมเป็นเด็กดีเชื่อฟังพี่ <laughs> ความจริงคือโดนแม่ไล่ ขอโทษคุณแม่ หนูไม่ได้ หนูไม่ได้อยากทำให้น้องนอนดึกนะ จริงๆ หนูก็จะมาแป๊บเดียวแหละ แล้วก็จะหลับแล้ว รู้สึกว่าช่วงนี้ไม่ได้อัพโซเชียลเลย ทุกคนต้องคิดถึงเราแน่ๆ ถึงจะไม่คิดถึงแต่ฉันก็จะมาไลฟ์ แป๊บเดียว ไม่เกิน ไม่เกินสิบนาทีละกัน ขอจุดแข็งจุดอ่อนสักเรื่องค่ะ จุดแข็งเหรอ อืม จุดแข็งคือ ชอบเล่นกับแมว เล่นกับแมวได้ทุกที่บนโลก แต่ว่าจุดอ่อนก็คือแพ้แมวค่ะ ผ้าปิดตาลายกบไปไหนออมมีผ้าปิดตาเยอะมากทุกคนออมมีแบบเป็นสิบอัน แต่ว่าออมจะใช้อันนี้เยอะสุด เพราะว่าน้องแบบ fluffy แล้วน้องก็นิ่มมาก เราเป็นโรคแบบว่าขาดผ้าปิดตาไม่ได้ มีใครเป็นแบบออมปะออมแบบขาดผ้าปิดตาไม่ได้ ไม่งั้นฉันจะนอนไม่หลับ ถึงขั้นแบบว่า ถ้าสมมติว่าไปนอนที่อื่นแล้วไม่มีผ้าปิดตา ออมจะเอาแมสมาปิดตาตัวเอง เหมือนติดผ้าปิดตาไปแล้วอะเหมือนแบบว่าเริ่มมาจาก ตอนแรกเริ่มมาจากนอนไม่ค่อยหลับ นอนไม่ค่อยหลับก่อน เป็นคนที่แบบว่านอนไม่ค่อยหลับ นอนหลับยากอะไรอย่างงี้ แล้วก็เหมือนไปหาวิธีมา แล้วเพื่อนแกนะ เพื่อนก็แนะนำว่าแบบให้ลองใช้ผ้าปิดตา แล้วทีนี้เราก็ติดเลยเว้ย แบบติด ติดมาหลายปีแล้วอะแบบไม่มีผ้าปิดตาไม่ได้ แล้วเราก็ซื้อผ้าปิดตาแบบเยอะมาก เพราะว่าชอบมีหลายๆอัน แล้วก็ชอบลองผ้าปิดตาหลายๆอัน แต่ว่าที่ชอบที่สุดก็น้องคนนี้ เพราะว่าน้องเป็นแบบผ้าซาติน แล้วน้องก็มีความ fluffy น่ารัก ส่วนลายกบก็ซื้อเฉยๆ เพราะว่ามันแบบกวนตีนดี แต่ว่าที่ชอบที่สุดคือผ้าปิดตาจากเครื่องบิน จำไม่ได้ว่าตอนนั้นนั่งสายการบินอะไร แล้วเขาก็แจกผ้าปิดตาไว้ทุกคน แล้วมันนิ่มมาก แล้วฉันก็เก็บมา แต่ตอนนี้ก็มีอยู่ แต่ว่าน้องค่อนข้างอ่อนแอ เหมือนน้องแบบว่าใช้ได้ไม่กี่ครั้งก็ทิ้งอะไรอย่างเงี้ย แต่ฉันชอบไงน้องนิ่ม ฉันก็เลยเก็บไว้ก่อน แนะนำที่มาร์กตา เออ ยังไม่เคย ยังไม่เคยใช้ที่มันแบบว่ามีเขาเรียกอะไรถุงน้ำร้อน เจลน้ำร้อนอะไรสักอย่างอะ ไม่เคยใช้แบบนั้นเลย มันดีไหมทุกคน แต่ออมจะเปิดช่อง YouTube ไหม อยากทำหลายรอบแล้ว แต่ว่าไม่รู้จะทำอะไร บวกกับช่วงนี้ยังไม่ค่อยว่างก็เลย น่าจะยังไม่เปิดเร็วๆนี้ค่ะ แต่ว่าอนาคตก็ไม่แน่ใจ ถ้าสมมติว่าคนบอกว่าให้เปิดเยอะ ก็อาจจะเปิด ไม่ใช่อะไร เพราะว่าขี้เกียจ ขี้เกียจแบบว่าคิดคอนเทนต์ อะไรนะ ทาครีมเยอะเวลาใช้ผ้าปิดตาเลยไหมคะ จริงๆออมไม่ค่อย ไม่ได้ทาครีมเยอะขนาดนั้นเว้ยทุกคน แบบออมมีครีมเยอะก็จริง แต่ว่าออมไม่ได้ใช้เยอะ ออมจะแบ่งใช้ตามแบบว่าสภาพ สภาพหน้าณตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย แบบช่วงไหนที่ถ่ายละครโดนแดดเยอะๆหน้าไหม้ก็ ก็ใช้อีกแบบนึง ช่วงไหนหน้าแห้งอะไรก็ใช้อีกแบบนึง ไม่ได้แบบว่าใช้หมด มันก็ไม่เลอะนะ ก็ทาไปสักพักมันก็กลืนไปกับผิวแล้วอะ เพราะออมเป็นคนหน้าแห้ง เนี่ย มันก็แห้งแล้วนะ มันก็ไม่เลอะ แต่ว่าก็มีความกลัวกลัวสิวขึ้นอยู่ก็ มีผ้าปิดตาหลายอันไงก็จะซักไม่ก็แบบเปลี่ยนอัน โอ้ยคันเท้าอะยุงกัดเนาะ ทุกคนคือออมไปถ่ายละครมาแล้วยุงก็กัดเว้ยแล้วมันก็ มันเหมือนไม่รู้ดิด้วยความรู้สึกว่า เออยุงป่ายุงต่างจังหวัดมันแบบดุปะมันกัดกัดเจ็บอะคือมันยังคันถึงตอนนี้เลยอะ มันยังเป็นตุ่มอยู่เลยทุกคนใจเย็นอะไรหรอโจ อะไรเลย ยังไม่นอนค่ะยังไม่นอน อะไรอะเมื่อกี้โจ อะไรเมนโจว่าอะไรอะไม่เห็นอะมัวแต่เมายุงกัดอยู่ เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วว่าโจเข้าไลฟ์เห็นแล้วแต่เราไม่เห็นเมนเฉย ทายามง อืมมันช่วยเหรอ ไม่รู้อะ ไม่ค่อยช่วยปะ ไม่ใช่ทุกคนมันไม่ใช่คูลฟีเวอร์มันคือผ้าปิดตาเด้อเปล่าแค่เหงา นอนเถอะเดี๋ยวพรุ่งนี้เอ้ยเดี๋ยวฉันไม่ใช่ดู <laughs> ก็จะพูดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันก็นอนพรุ่งนี้นอนอะไรวะเดี๋ยวก็นอนแหละ แบบเดียวแต่ว่า แต่ว่ายังไม่ค่อยง่วง เพียงเพียงหายคันไม่ไม่หายเนี่ยตอนเนี้ยเรานอนไลฟ์อยู่ใช่ปะเรากำลัง เอาเท้าตัวเองเกาเท้าอีกข้างหนึ่งอยู่ <laughs> เอาเท้าเกากันไปเกากันมาเพราะว่ามัน มันคัน มีผ้ากิดปิดตากี่อันมีเยอะซื้อมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย ลายแบบน่ารักน่ารักลายแบบ กวนตีนแล้วก็แต่ว่าส่วนมากก็จะใช้อันที่แบบว่าไม่ค่อยมีลายเพราะมันนิ่มดี ทาแซมบักไม่ได้ทาแซมบักนานแล้วว่าออมไม่มีแซมบักติดบ้านเลยอะ ไม่ได้ใช้นานแล้วตั้งแต่เด็ก เพราะว่า คือออมเป็นคนที่ ไม่รู้ว่าเพราะอะไร กำลังหาสาเหตุอยู่คือออมเป็นคนที่ สมมติว่าไปนั่งกับเพื่อนเนี่ย ยุงจะเลือกกัดออมเลย เหมือนเป็นคนที่ยุงยุงชอบมากัดอะ มันไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรเราก็ไปหาสาเหตุเขาก็บอกว่า บางคนก็บอกว่ามันเป็นเพราะว่าอุณหภูมิหรือเปล่าเป็นคนตัวอุ่นอะไรเงี้ย เป็นคนตัวอุ่นแล้วก็เลือดกรุ๊ปโอ อันนี้ไม่รู้จริงไหมมีใครเคยได้ยินปะเขาบอกว่า เลือดกรุ๊ปโอยุงจะชอบมากัด แบบเหมือนแบบว่าชอบกิน เคยได้ยินบ่อยอยู่ เลือดกรุ๊ปโอใช่ไหมยุงก็เลยกัดอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็มีเพื่อนที่แบบเลือดกรุ๊ปโอเหมือนกันก็ก็ไม่เห็นโดนเยอะเท่าเราเลย ใช่ไหมใช่ไหมกรุ๊ปเลือดเกี่ยวใช่ไหม แต่ออมว่าที่ ยุงมากัดออมเยอะน่าจะเป็นเพราะว่า เลือดกรุ๊ปโอด้วยหนึ่งถ้าสมมติมันเกี่ยวข้องจริงๆแล้วก็อย่างที่สองก็ เป็นคนตัวอุ่นอืม เป็นคนตัวอุ่นกว่าคนปกติอะไรเงี้ยคือเวลาที่ คนอื่นมาจับตัวจะถามทุกคนเลยไม่สบายหรอเงี้ยแบบเป็นไข้หรอแต่ว่าอันนี้คือแบบ อุณหภูมิปกติของเราเว้ย แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบสูงปีสามแปดสามเก้าสี่สิบอะไรขนาดนั้น เหมือนแค่เป็นคนแบบอุ่นๆตัวลุมๆตลอดเวลาเงี้ย หรือไม่ก็เลือดเราแซบ อืม มีแค่นี้แหละ ใช่ปะแล้วมันรำคาญมากเลยเว้ยเราถึงขั้นแบบ มีครั้งหนึ่งที่ คือวันนั้นมันเป็นวันที่แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่แบบหงุดหงิดมาทั้งวันแล้วอาจจะแบบจำไม่ได้ว่า เพราะอะไรอาจจะนอนน้อยหรือว่าทำงานเยอะหรือง่วงอะไรสักอย่างแล้วยุงกัดเว้ย แล้วนี่ก็ด่ายุงด่าแบบ พูดอะ <laughs> เราก็พูดพูดเลยเว้ยเพราะความแบบโมโห ขอขออนุญาตพูดคำหยาบพูดแบบ มึงอยากให้กูเกิดเป็นยุงว่าไงเดี๋ยวกูจะกัดมึงคืนถ้ามึงเป็นคนกูจะไปกัดซอกเท้ามึง แล้วก็สาบสาบแช่งสาบแช่งยุง ขอให้มึงไม่มีผัว <laughs> บอกยุง ซึ่งยุงที่กัดมันเป็นยุงตัวเมียหรือตัวผู้เราก็ไม่รู้นะแต่เราแช่งมันไปแล้ว งงปะโกรธยุงอะ ถึงขั้นแช่งยุงอะ โกรธมากเลยเว้ยเราแบบเราโกรธมากเราเลยแบบยกให้มันเป็นสัตว์ที่เราเกลียดที่สุดในโลก ไม่ชอบ ตัวเมียใช่ไหม ยุงตัวเมียคือยุงที่กัดคนใช่ไหม แสดงว่าเราก็แช่งถูกแล้วเพราะว่าพอเราแช่งขอให้มันไม่มี <laughs> ว่าจะเกินสิบนาทีแล้วเนี่ยเราว่าเราต้องไปนอนแหละ ดูขอบตาดิ จริงๆไม่ใช่คนขอบตาดำหรอกแต่เป็นคนตาบวม นึกออกไหมทุกคนคือ ยิ่งนอนไม่พอถุงใต้ตาจะเยอะ แต่ก็โชคดีอย่างหนึ่งที่แบบว่าเป็นคนไม่ได้แบบใต้ตาคล้ำขนาดนั้นแต่ว่าตาจะบวมเนี่ยมันจะขึ้นเป็นแบบ เห็นปะมันจะมีแบบตุยๆนิดนึงอันนี้ก็คือ เริ่มถึงเวลานอนแล้ว เดี๋ยวไปแล้วมาทักทายโชย เพราะช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัพไอจีเลยเดี๋ยวทุกคนคิดว่าแบบหายไปไหนไม่ได้หายไปไหนนะคะยังสบายดีอยู่ ยังสบายดีอยู่นะคะ บายบายนะชูๆนะทุกคน ชูๆกับทุกเรื่อง ต่อสู้กับชีวิตให้ได้อย่าให้ชีวิตสู้กลับ <laughs> บ๊ายบายไปเลย บาย